สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับ วันนี้เรามาถ่ายทำนะครับ บุกถึงที่โรงงานของ PT Arowana นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ก็คือเครื่องกรองที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็คือ ตัวของ PT Drum Filter นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของบอสใหญ่ของ PT ครับคุณแชมป์นะครับ ครับสวัสดีครับพี่แชมป์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
นะวันนี้เดี๋ยวผมขอรีวิวตัว PT Drum Filter หน่อยนะครับผม
ครับได้ครับพี่ยินดีครับ
ครับ ครับ
ครับ
ได้ครับ ผม นี่ครับตู้สาธิตนะครับ ในการที่ Drum Filter จะทำงานนะครับ น้ำใสกิ๊กเลยนะครับ ก็คือตู้นี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวสินค้าที่ดีให้นะครับ เพราะว่า ผมได้ข่าวว่า น้ำนี่ใสแล้วก็ ตัว Drum Filter เนี่ยสามารถกำจัดพวกอึฉี่ปลานะครับ ทุกอย่าง ทิ้งในท่อน้ำทิ้งได้เลยนะครับ โดยที่ประหยัดเวลาด้วยนะครับ เรามาดูซิว่าการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวให้พี่แชมป์แนะนำนะครับครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาดูระบบเบื้องต้นก่อนนะครับ กล่อง drum filter นะครับเป็นชุด
ครับผม
ที่ใช้สำหรับกรองพวก
ครับ
ของเสียปลานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเศษอาหารหรือว่า
ครับ
พวกขี้ปลาอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะก่อให้เกิดน้ำ
ครับ
เน่าเสียหรือหมักหมมนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ
ได้ครับ ลองดูด้านในซิว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะ เห็นไหมครับพี่
ข้างในก็จะเป็นแผ่นกรองสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสเกรด304นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ ตัวเนี้ยจะมีความละเอียดอยู่ที่120ไมครอนนะครับ
ครับ
ก็ สามารถกรองพวก เศษอาหารพวกขี้ปลาอย่างเงี้ยครับได้จนน้ำใสมากครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีชุดมอเตอร์นะครับชุดมอเตอร์อยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็
ครับ
จะเป็นหัวฉีดของเราก็จะเป็นหัวฉีดที่เราสั่งกลึงขึ้นมาเองนะครับเพื่อให้ใช้ได้กับอุปกรณ์ท่อน้ำประปา
ครับผม ครับ
ของไทยนะครับ
ครับ
ก็ รูนี้ก็จะสั่งทำพิเศษเพื่อให้ลดปัญหาในการที่หัวฉีดตันอะไรอย่างเงี้ยครับปกติมันจะมีปัญหาเรื่องหัวฉีดตันกันเยอะครับ
อ่าครับ
ฉะนั้นตัวนี้ผมจะแก้ไขโดยการที่ สั่งผลิตเองนะครับ
อ๋อก็บางทีแบบอึปลาหรือไอ้มันตันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าที่นี่ก็มีเซ็นเซอร์ในการจับด้วยจริงฮะ
ถ้ารูมันไปมันตัน ใช่ครับมีเซ็นเซอร์
ถ้าพอตันแล้วก็จะสั่งให้ดำหมุนทำงานแล้วก็ฉีดน้ำได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเซ็นเซอร์ก็จะอยู่ตรงเนี้ยครับ
นะฮะน่าสนใจมาก เซ็นเซอร์ประมาณไหนฮะการทำงานนะครับว่าตัว drum filter ทำงานยังไงครับ เดี๋ยวให้พี่แชมป์อธิบายนะครับผมครับ
ครับ ตัว drum filter ครับจะมีตัวเซนเซอร์ทั้งหมด2ตัวก็คือตัวแรกเป็นระดับน้ำนะครับระดับน้ำเช็คระดับน้ำว่าถ้าสมมุติว่า
ครับ ครับ ครับ
ตัวกรองตัวเนี้ยครับตันตัวเนี้ยฮะตันก็น้ำก็จะ
ครับ
ดันตัวลูกหลอดไฟฟ้าตัวเนี้ยครับขึ้นมา
ครับ
เมื่อดันขึ้นมาปุ๊บตัวชุดมอเตอร์เนี่ยครับ
ครับ
ตัวเนี้ยพี่
ครับ
ตัวเฟืองตัวนี้ฮะ
ครับ
ก็จะทำการหมุนแล้วก็จะสั่งการ สั่งงานหัวฉีด
ครับ
ให้ดำเนินการล้างอะครับตัวนี้ก็จะหมุน
ครับหัวฉีดจะมี2ตัวนะครับผม
ใช่ครับเดี๋ ยวจะให้ดูตอนสุดท้ายนะครับว่ามันทำงานยังไง
ครับผม
แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวที่2ก็คือ
ครับ
เอาไว้เช็คในกรณีที่ น้ำล้นผ่านแผ่นกั้นนะครับก็คือเคสที่
ครับ ครับ
มอเตอร์อาจจะมีปัญหาเสียหรือว่า หัวฉีดตันอะไรครับอันนี้ผมเผื่อไว้เป็นกรณีที่ให้มีเสียงแจ้งเตือนนะครับจะได้
ครับ ครับ
ผู้ใช้งานจะได้ทราบ
ผู้ใช้งานจะได้ทราบนะฮะครับ
ครับ แล้วก็จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็ตัวนี้ครับตัวดำๆเนี่ยครับเนี่ย
ครับ
ดำๆนี่เขาเรียกว่าไงฮะที่ตอนแรก
ลูกลอยไฟฟ้าครับ
ลูกลอยไฟฟ้านะครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวจับสัญญาณใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ มันจะลอยขึ้นมาตามน้ำเนี่ยครับ
ตามน้ำนะครับครับผมครับ
ครับ มันจะยกขึ้นมาสับขึ้นมา
ครับ โอ้โหเนี่ยตัวเฟืองใหญ่มากนะฮะเนี่ยเฟือง
ครับ ครับ
โอเคครับระบบมาตรฐานดีนะครับนี่
ครับ
ได้ครับผม ครับผม
ครับ
ครับมุมนี้ครับ
ส่วนการ ฉีดล้างน้ำก็จะใช้ตัวปั๊มน้ำไมโครตัวนี้ครับ
ครับ
ก็จะทำให้การล้างน้ำสะอาดขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีแรงดันที่ค่อนข้างสูงมาก
ครับ
นะครับ เดี๋ยวลองดูถ้า ในกรณีที่ ปกติแล้วถ้าตัวเซ็นเซอร์ยังไม่ยกครับ
ครับ
ระบบก็จะไม่ทำงานแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่
ครับ
drum ตันนะครับ
ครับ
ตัว ชุด control ตัวนี้ครับก็จะสั่งให้ตัว
ครับ
drum ทำงาน
ครับ
ทีนี้อันนี้เราปิดโหมด off อยู่เดี๋ยวเราลองดูเมื่อกด manual นะครับ
ครับ ลองแบบแมนนวลนะครับผมแล้วปุ่ม
manual ตัว drum ระวังน้ำดีดนะพี่
ได้ครับแล้วปุ่มแดงจะติดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ลองแมนนวลดูครับผม
ปุ่มนี้ก็จะขึ้นนะครับ
มาแล้ว นี่ครับ ดูการทำงานนี่ขึ้นแล้วแต่ปกติเขาจะมีฝาปิดนะครับฝาเขาอยู่ตรงนี้นะ แต่คราวนี้วันนี้ผมจะให้มาดูสาธิตการทำงานครับจะได้เข้าใจ อันนี้ครับทำงาน อ๋อเขาว่าเหมือนระบบปั่นเลยนะปั่นแล้วก็นี่มี น้ำเดินออกข้างนอกด้วย เห็นไหมฮะ เยี่ยมเลยครับ นี่ฮะ ดำนะครับ PT Drum Filter ครับ คือตอนเขาปั่นเนี่ยปลาก็จะออกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันจะล้าง
ล้างเลยนะ โอเคครับ คือการทำงานด้านนี้
ก็ลองดู
ครับผม ครับอ๋อดูคร่าวๆนะฮะ นี่ครับ ครับผม แล้วก็สงสัยตัวนี้ครับตัวนี้คืออะไรเอ่ยครับพี่ เอาเริ่มจากตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ไม่มีอะไรครับเป็นเกจวัดแรงดัน
เป็นเกจนะฮะแรงดันนะครับ
ปั๊มน้ำเฉยๆครับผมอยากรู้ว่าแรงดันมันเท่าไหร่แค่นั้น
ครับผมแล้วก็
แล้วตัวนี้ก็จะมีปั๊มน้ำสำหรับตู้ปลาครับก็ดึงน้ำขึ้นผมอยากปิด
ครับ ครับ ปิดก่อนนะฮะ
ดูแป๊บนึง
เดี๋ยวลองดูปั๊มนะฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำที่ขึ้นตู้ครับแล้วก็จะมีลูกลอยอีกตัวหนึ่งที่ใช้เติมตัวลูกลอยก็จะมีหน้าที่ในการเติมน้ำครับเวลาที่น้ำพร่องไปครับก็คือเวลาที่การที่ตัวมอเตอร์แล้วก็ชุดปั๊มน้ำฉีดนะครับมันจะมีน้ำส่วนหนึ่งที่
ครับ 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 ครับ
เสียเราเสียไปฉะนั้นก็เราต้องมีการเติมน้ำ
ครับ
ให้เต็มระบบอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับผมลูกลอยก็ทำให้รู้ว่าระดับน้ำสูงถึงใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
นะครับครับผมนี่ฮะตัวมอเตอร์กับลูกลอยนะระบบภายใน
น้ำที่ออกมาจากหลังดำตัวนี้ก็คือใสมากครับลองดูครับ
ครับ ครับ
ไม่แน่ใจต้องเปิดแฟลชด้วยหรือเปล่า
ใสนะครับเดี๋ยวลองเปิดอีกแผ่นหนึ่งก็ได้พี่ ลองดูฮะ ได้ครับ
น้ำจะใสมากครับ
น้ำใสมากนี่ใสก็เห็นไหมฮะใสเลยสว่างขึ้นเยอะเลยครับ นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปของการทำงานนะครับ ผมอยากทราบว่าพี่แชมป์ในกรณีที่เซ็นเซอร์ดังเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
ในกรณีที่เซนเซอร์ดังก็คือสาเหตุเกิดจากอาจจะตัวมอเตอร์เสียนะครับทำให้
ครับ
drum ไม่หมุนแล้วก็ อาจจะเป็นปั๊มน้ำเสียนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ไม่มีน้ำมาล้าง drum
ครับ
แล้วก็ที่เจอ ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเรื่องของเมือกปลาที่มันเยอะครับทำให้
ครับ อืม
ตัว drum มันตันอย่างเมืองนอกเขาจะใช้แปรงขัดล้างอะไรครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นของไทย ที่ผมใช้งานเองนะ
ครับ
ผมก็จะใช้แปรงปั๊มน้ำแรงดันสูงอะครับในการฉีด
ครับ ครับ
อีกทีนึงอะครับมันก็จะทำให้สะอาดเพิ่มขึ้นทีนี้ เวลาที่เซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานก็จะมีเสียงร้องอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ
ครับ
เนี่ยครับ นี่เซ็นเซอร์ทำงานนะเห็นไหมเซ็นเซอร์ตัวส้มๆอ่ะ เดี๋ยวผมชี้ดู ตัวนี้ครับเห็นไหมร้องแล้ว เป็นการเตือนให้เจ้าของทราบนะครับ
ว่าระบบมีปัญหาอะไรเงี้ยครับ
ว่าระบบมีปัญหาแล้ววิธีแก้ครับพี่
วิธีแก้ก็อาจจะต้องติดต่อทางผมมาว่าว่าตัวไหนที่มันมีปัญหาครับอาจจะเป็นมอเตอร์หรืออะไรเงี้ยเราจะได้ส่งมอเตอร์ให้ไปเปลี่ยนซึ่งมอเตอร์เปลี่ยนไม่ยากครับเปลี่ยนง่ายมาก
ครับ อ๋อโอเคครับแต่อายุการใช้งานของมอเตอร์ก็เยอะอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ครับอันนี้คือทราบไว้ในกรณีที่ต้องฉุกเฉินนะครับแล้วก็ซ่อมนะฮะ
ปกติมอเตอร์ทนอยู่นะ ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับ
แล้วก็มีการรับประกันยังไงครับพี่เครื่องตัว PT Drum Filter
ตัว นี้ ผมรับประกัน2 ปีนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับวัสดุและการผลิตนะครับแต่ว่าอย่างชุดมอเตอร์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวเนี้ย อาจจะรับประกันให้แค่ประมาณ6 เดือนนะครับเพราะว่า
ครับ
เราไป control ตัวคุณภาพของพวกนี้ได้ค่อนข้างยากแต่ว่า
ครับ
เรามีอะไรสำรองไว้เปลี่ยนมีเป็นร้อยชุดนะครับ
อ๋อถ้าชุดนี้ก็คือรับประกัน6 เดือนนะฮะ
ครับ
ครับผมแต่ก็มีอะไหล่สำรอง
ครับ
spare
ใช่ครับ
ซื้อหาได้ โดย PT นะ
จริงๆซื้อข้างนอกก็ได้ครับแต่ไม่จำเป็นต้องซื้อทางผมก็ได้มันมีขายปกติอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคครับ ได้ครับ
สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้อะไรครับมันก็ดีกว่าที่
รอที่มารออะไหล่ของเมืองนอกใช่ไหม
เขาเรียกอะไร ใช่ถ้าของตัวเมืองนอกก็จะมีปัญหาเรื่องการเคลมการอะไรครับใช้เวลาค่อนข้างนาน
ครับแล้วก็การขนส่งก็นานด้วยนะที่นี่เหมือนประมาณว่า
ใช่เพราะ ปลามันรอไม่ได้ด้วยพี่
ถ้าแบบ เจ้าของ drum filter ไม่เข้าใจก็มาให้พี่แชมป์เคลมได้เลยก็สะดวก
ครับ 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 ครับ
คือเอาง่ายๆว่าหาอุปกรณ์ได้ง่ายนะฮะ
ครับดูแลได้หมดครับ
ครับก็คืออุ่นใจนะครับ
ครับไม่ต้องห่วงเรื่องการเคลมการประกันอะไรเงี้ย
ไม่ต้องห่วงเรื่อง การ มารอ มารออะไหล่หรือว่ามาทำให้ล่าช้าอย่างนี้นะฮะโอเคครับ
ครับพี่
ครับผมแล้วก็ผมสงสัยเนี่ยท่อสีขาว ที่เฉียงลงนี่คือเดนน้ำออกใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้เดินน้ำล้างที่ล้างดำแล้วครับ
แล้วก็ สองท่อนี้คือเติมจริงไหมฮะ
อันนี้น้ำเข้ามาจากตู้ปลา
น้ำเข้าครับผม
ครับ
เดี๋ยวการทำงานของเดนน้ำออกนี่ทำยังไงครับพี่
มันจะมีรางน้ำอะครับรางน้ำ
ครับ
ที่รับน้ำที่ถูกล้างจากหัวฉีดนะครับภายในตัวดำอะครับ
ครับ ครับ ครับ
พอมันฉีดลงมาเดี๋ยวลองฉีดเดี๋ยวผมลองเปิดแมนนวลนะครับเปิดแมนนวลให้
ครับ
ก็จะมีน้ำ ล้างแล้วก็ลงตรงนี้ครับ
ครับ อืมนี่สุดลงแล้วฮะ อ๋อโอเคครับ นี่ครับระบบการทำงานอย่างนี้นะปกติจะมีฝาปิดกันเดี๋ยวบางท่านไม่ทราบจะมีฝาปิดนะ
ครับก็จะแยก
แล้วเขาก็จะเดินน้ำเอาอึปลาออกและน้ำดีก็เข้าไปให้พอดีกับลูกบอลจริงไหมฮะ
ครับ
น้ำดีเข้าพอดีกับลูกบอล ก็เป็นการเหมือนแบบถ้าเราจะแมนนวลคิดอยากจะเปลี่ยนก็กดได้เลยนะฮะ ประมาณนั้นแต่เราตั้งหน่วงได้
ปกติผมจะตั้งเป็นโหมด auto ครับ
ตั้งเป็น auto ก็ได้ นะครับ auto นี่เขาจะหน่วงทุกกี่ชั่วโมงอะพี่
อันนี้ผมตั้งไว้59วิครับ
ห้าสิบ
59วิเหมือนเราแอบเปลี่ยนน้ำไปด้วยในตัวครับแต่ปกติอย่างถ้าครบรอบมันอ่ะ
59วินะฮะ อ๋อทุก59 วิ ครับ
รอบดำก็คือประมาณ20 ถึง 30วิ แต่ว่าการที่เราตั้งไปเกินก็คือเราต้องการถ่ายน้ำทิ้งไปด้วยนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม เขาก็เหมือนจะถ่ายเทียนิดเทียนิดสบายๆนะ
ใช่ใช่
ก็เหมือนเป็นระบบน้ำขึ้นน้ำลง
ครับ
นะครับอ๋อดีเลยนะครับ
ครับ
นะครับ ก็ การตั้งนี่ระดับสูงสุดได้กี่วิครับพี่
ตั้งได้เป็นชั่วโมงอะครับ
ตั้งได้เป็นชั่วโมงนะเหมือนประมาณ เปลี่ยนน้ำแบบภายใน1 ชั่วโมงใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับมันจะมีตัว เซนเซอร์ครับในช่วยในการสั่ง
ครับ
ชุดเนี้ยชุด control นี้ทำงานแต่ทีเนี้ยเมื่อมันสั่งทำงานแล้วเราต้องการให้มัน
ครับ ครับ ครับ
delay ออกไป 5 วิ 10 วิ 20 วิอย่างเงี้ยเราจะตั้งได้
อ๋อครับ
ครับ
ก็ประมาณถ้าช่วงเวลากี่วิถึงจะตั้งดีที่สุดนะครับ
จริงๆ20 ถึง 30ก็โอเคแล้วครับ
20 ถึง 30นะเขาจะเปลี่ยนเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนน้ำถ่ายน้ำออกไปเทียนิดทีนิดนะ
ใช่ครับ
ประมาณอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
เวลาที่เขาล้างน้ำใหม่
อ๋อโอเคครับ นะครับก็การตั้งหน่วงวิอะไรก็ปรึกษาพี่แชมป์ได้นะฮะ ก็เหมือนถ่ายทีนิดทีนิดปลาก็ไม่เป็นโรคนะฮะ
น้ำก็จะดีคุณภาพน้ำก็จะได้ด้วย
น้ำก็จะดีด้วยนะครับ แล้วก็อย่างประมาณ30วิเนี่ยน้ำใหม่ใช้ประมาณกี่ลิตรพอทราบไหมฮะ
ก็ประมาณลิตรนึงอะครับ
ประมาณลิตรหนึ่งนะ
ก็หมายถึงถ้า30 วิใช่ไหมครับกับปั๊มหอยโข่งครับ
อ่าครับ
ก็ประมาณลิตรนึงอะครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับก็ไม่ได้เยอะไม่ได้
ก็เหมือนเอาน้ำเก่าออกไปลิตรหนึ่งน้ำใหม่เติมเข้าลิตรหนึ่งนะฮะโอเคครับก็ไม่เยอะอ๋อโอเคดีครับดี
อะไร ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
นะฮะ น่าสนใจนะครับแล้วก็ เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีโปรใช่ไหมพี่
ครับ100ตัวแรกครับตอนนี้100ตัวแรกก็19,500
ครับ
บาทครับ
100ตัวแรก 19,500 บาทนะพี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
นะครับเรามาดูอีกน้ำใสเลยนะฮะใสจริงๆอ่ะ นะครับ ปลาซักเกอร์ปกติ L165 เนี่ยจะอึมากเลยนี่เลี้ยงได้10ตัวนะครับ
อันนี้มาทดสอบระบบโดยเฉพาะเลยครับ
แล้ว ทดสอบระบบเนี่ยน้ำใสผมมองเห็นฉากหลังเห็นไหม ด้านหลังก็เป็นโรงงานตู้ปลานะแล้วก็ปลามังกรตัวนี้ทองมาเลยสวยมาก เดี๋ยวผมถามเลยพี่ละตัวนี้ตัวอะไรครับตัวเขียวๆเนี่ย
พัดลมครับพัดลมเป่าพื้นเป่าเพราะว่าตู้เราใหญ่ครับอันเนี้ยตู้ขนาด120
ครับ
นิ้วครับ
ครับ
ฉะนั้นต้องใช้พัดลมช่วยในการเป่าพื้นอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ ช่วยในการเป่าพื้นก็คือเอาปลาขึ้นมาฮะ
อ่า เหมือนให้พวก ที่ปลาให้ไปลงกองอะครับช่องกองอีกฝั่งหนึ่งนะครับพวกกองหมุน
อ่าครับเหมือนพัดปลาให้ไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูพัดจากมุมนี้นะครับแล้วก็มา
ใช่ครับใช่
มามุมนี้นะฮะ
ครับ
เนี่ยเข้าตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นไประบบนี่ฮะ
ครับ
ก็เหมือนกรองทั่วไปด้านข้างนะลง
ครับ
แล้วก็ลงเข้าตัวดำนะ ตัวดำฟิลเตอร์ลงนี้มีท่อ คือระบบเนี้ย ถ้าเป็นระบบตู้ปลาก็คือเราไม่จำเป็นต้องต่อ overflow ใช่ไหมฮะ
ตัวช่องเดนน้ำมันจะทำ overflow ให้อัตโนมัติอยู่แล้วครับ
ครับก็คือเราไม่ต้องยุ่งยากในการต่อใช่ไหมพี่อ๋อโอเคครับดีครับแล้วก็
ใช่ครับใช่
วัสดุ ในการใช้ตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหมพี่
หมายถึงพวกกองชีวภาพใช่ไหมครับ
ใช่พวกใยแก้วกรองชีวภาพพวกอย่างเงี้ยฮะ
ใยแก้วจริงๆไม่ต้องใช้แล้วก็ได้ครับแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการใช้พวก
ครับ
ซีบาร์หรือ AP อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พวกวัสดุกรอง
ครับ
ที่เป็นที่อยู่ให้กับจุลินทรีย์ครับก็สามารถสั่งทำเพิ่มได้ครับ
อ่าครับ อ๋อสั่งทำเพิ่มได้นะครับ
ใช่ตัวนี้สามารถยืดได้ออกมาครับเพื่อทำเป็น
อ๋อยื่นออกมาทำเป็นตัวกรองด้านนี้นะพวกเก็บ
ครับ ใช่ครับ
ชีวภาพที่ดีนะฮะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับผม
ครับ
เยี่ยมเลยนะฮะ ก็สามารถสั่งทำเพิ่มได้ครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์นี่สามารถซื้อปั๊มน้ำได้ครับ
อันนี้ซื้อต่างหากได้เลยครับไทยวัสดุ
ซื้อต่างหากได้ที่ไทยวัสดุราคาก็จะถูกนะโอเคครับ
ครับ ครับ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับไทยวัสดุ
ครับผม ต้องเข้าแล้วนะสปอนเซอร์
ครับ
นะครับน่าสนใจมากเลยนะตัวดำ คือใช้ได้กับบ่อปลาคาร์ฟใหญ่ๆก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช้ได้ครับใช้ได้
มันเหมาะเลยนะ ตู้ปลาก็ได้
ใช้ได้ครับพวกนี้ไปเก็บฝุ่นในบ่อปลาคาร์ฟได้สบายเลยครับ
ครับแล้วก็มีไซส์ของตัว drum filter เนี่ยมีไซส์เดียวป่ะฮะเป็นกล่องไซส์นี้ไหม
อ่า ณตอนนี้ยังมีไซส์เดียวอยู่ครับแต่ว่าอาทิตย์หน้าก็จะมีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้
อ๋อโอเคครับตอนแค่ไซส์นี้ก็บ่อปลาคาร์ฟใหญ่ๆก็ได้
ไซส์นี้ยังไม่ได้ ต้องเป็นไซส์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมีไซส์ที่หน้าอีกทีหนึ่งอาจจะรบกวนพี่มาอีกทีนึง
อ๋ออาทิตย์หน้าอีกทีนะ อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมลง
คือไซส์นี้เหมาะกับตู้ปลาใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวนี้ปั๊มไม่เกิน20,000
โอเคครับ
ลิตรนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
แต่ก็ใช้กับบ่อปลาคาร์ฟเล็กได้อยู่
ได้ครับ
นะครับ
บ่อปลาคาร์ฟใหญ่ก็ได้พวกนี้เอาไปเก็บฝุ่นได้ไงพี่แบบ ฝุ่นที่อยู่ในบ่ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับก็คือไซส์นี้
ครับ แต่ตามกำลังปั๊มอะครับ
ใช้ตู้ ตามกำลังปั๊มนะถ้าตู้ปลายักษ์ๆจะโอเคแต่ถ้าไซส์บ่อปลาคาร์ฟ
ครับ ครับ
big big jumbo ก็ สัปดาห์หน้าก็มีอีกตัวหนึ่งอีกไซส์หนึ่งนะครับโอเคครับ
ครับใช่ครับใช่ครับกำลังพัฒนาอยู่ครับตอนนี้
เผื่อผู้ชมทางบ้านครับสนใจว่าเออมีขนาดเดียวเหรออย่างนี้ประมาณนี้ครับ
ครับ
จะได้ทราบไว้ น่าสนใจนะเพราะว่าประหยัดเวลาในการล้างมากเลยนะครับ
ครับ
ประสิทธิภาพสูงเมืองนอกเขาก็ใช้อย่างนี้ในการเลี้ยงปลาจริงไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ฟาร์มใหญ่ๆ
พวกฟาร์มปลาหรือบ่อปลาคาร์ฟใหญ่ๆก็
นะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นระบบนี้ไปหมดแล้วครับ
ครับผม คือต่อตัวนี่ต้องต่อตู้ไหมพี่หรือว่าต่อตัวมันลิงก์หลายตู้ได้
เออ จริงๆจริงๆชุดใครชุดมันดีกว่าครับแต่จริงๆถ้าลูกดรัมมันใหญ่จริงๆครับสามารถใช้ร่วมกันกับตู้อื่นได้ครับ
ครับ อ๋อถ้าดัมใหญ่จริงนะ
ครับ
สามารถร่วมกันแต่ถ้าตู้ใครตู้มันใหญ่ๆก็จะดีกว่าใช่ไหมเป็นสัดส่วนนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่
โปรตอนนี้นะฮะก็100ตัวแรกอย่างที่บอก 19,500
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้า
ราคาปกติ
ราคาปกติจะ25,000
ใช่ครับ 25,000 บาท
แต่ก็ถูกกว่าเมืองนอกเมืองนอกจะ ประมาณ 45,000ได้ไหมเมืองนอกนะครับประมาณนั้น 45,000
ครับ ประมาณนั้นครับคืองานอยากให้ดูว่างานมันละเอียดกว่ากันนะครับที่
ครับผม
ผมทำก็คืออย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ
ก็จะมีการเซาะร่อง
ครับ
เซาะร่องทำให้ตัววัสดุครับมันแข็งแรงแข็งแรงมาก
ครับ ครับ อืมเขย่าได้เลยนะ
ครับอันนี้ก็เป็นลูกดำนะครับ
ครับ
ดำก็จะมีเทคนิคการที่ ไม่ให้มันแน่นมากเกินไปก็จะมีลูกปืนอยู่ข้างล่างเป็นลูกปืนพลาสติกนะ
ครับผม ครับอ๋อเยี่ยมเลยฮะ
ครับ
ครับ
ก็ อันนี้ตั้งใจทำมาก ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็กำลังประกอบขึ้นงานสำหรับรอส่งลูกค้าครับ
อ๋อดีครับเยี่ยมฮะ
ครับ
ก็คือตอนนี้ก็มีลูกค้าที่สนใจแล้วนะครับ
ครับ
ก็ต้องจองล่วงหน้านะครับก็เป็นออเดอร์นะ
ใช่ตอนนี้ทำไม่ทันจริงๆครับ
ทำให้ทันครับ
ครับ
ผมว่าสำคัญนะในการเลี้ยงปลาคือ ถ้าระบบกรองมันดีอ่ะปลามันก็อยู่ได้นานแต่ถ้าไม่ดีคือปลามันก็ไปทั้งบ่อไง
ครับใช่
ไปทั้งบ่อทั้งตู้ก็ไม่คุ้มนะ
ครับ
เราปวดหัวนะ ปลาแต่ตัวก็แพงด้วย
ระบบควรจะลงทุนบ้างนะครับ
ครับ
บางทีซื้อปลาแพงๆไปอะไรเงี้ยมันมูลค่าปลามาสูงครับระบบปลาก็
ครับผม
ควรจะดีพร้อมสำหรับเลี้ยงด้วยครับ
ครับผม
ครับ แต่ช่วยได้เยอะครับกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาพวกนี้จะ เรียกว่าลืมไปได้เลยครับว่าการ
ว่าล้างตู้ยังไง
ใช่การเลี้ยงปลาจะจำได้แค่เป็นวิธีการดูปลากับให้อาหารปลาแค่นั้นเองครับ
ครับผมครับ
ชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะครับ
ครับดีขึ้นเยอะนะฮะ
ครับ
มันก็ไม่ได้แพงมากนะก็คือซื้อที่เราจบเลยก็มีเคมีอะไรด้วยนะ
ครับ ครับ
มีเสียงเตือนด้วย
การันตีให้คืองานคุณภาพครับไม่พอใจก็คือคืนเงินได้เต็มจำนวนครับ
ครับ ครับเพราะว่า100ตัวแรกก็10,000 กว่าบาทนะผมว่าโอเคอยู่นะ
ใช่ครับ ครับ
นะครับเป็นโรงงานนะข้างในก็โรงงานเลย นะฮะ พื้นที่ นะครับใช้ดำ PT Drum Filter นะครับแนะนำเลยนะครับ ใสกิ๊ก นะครับปลาว่ายสบายปาติ L165 นี่อึกระจายนะฮะ กินตะไคร่เก่งจริงแต่อึกระจายด้วยนะฮะ เนี่ยใส่ครับดูดี โอ้โหน้ำแบบ crystal clear นะเคลียร์จริง
ครับ
นะครับ มังกรต้องมีความสุขเลยนะว่ายแบบ alert มากไม่จอดเลย เขามีความสุขนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีทองจริงนะครับเนี่ยคือพี่แชมป์ไม่ได้เปิดไฟนะแต่เขาทองเลยนะเนี่ย
เป็นสีธรรมชาติของเขาเลยครับ
สีธรรมชาติถ้าตัวนี้เขามีคนเสนอสินสอดนี่มีจะขายไหมฮะ
ไม่ได้ขาย
โชว์นะเพราะว่าหายากนะ
ใช่ใช่ครับ
หายาก
เป็นปลาที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งที่เก็บไว้เลี้ยงนะครับ
ครับผม หายากนะบุติดบูเบสด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ เหลืองเขาสวยครับ
หัวเขาเป็น Golden Head ด้วยนะ
ใช่ครับ
สวยจริงสวยจริงฮะ
ตัวนี้เป็นปลาสิงคโปร์
ครับ สายพัฒนาเลยนะครับ โอ้สวยสวย ปลาก็สวยน้ำก็ใสนะครับนี่ นะฮะรีวิวกันเลยนะครับเราต้องแนะนำของดีกัน ครับ สุดท้ายนี้ก็
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อ พี่แชมป์หน่อยฮะบอสใหญ่
ได้ครับ
PT
เบอร์โทรศัพท์นะครับ0991919969ครับ
ครับผม
ทั้งเป็นทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรนะครับ
ครับผม
สามารถกด add ได้เลยครับ
ครับผมหรือไม่ก็เพจของ PT ก็ได้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมขึ้นเพจให้ครับพี่โอเคครับครับนะครับ PT Drum Filter นะครับสวัสดีครับพี่แชมป์แนะนำเลยนะครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ ครับ
นี่ฮะ โอเคครับสายคนรักปลาไม่ควรพลาดนะครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย